สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยฉัตร รัตรองใต้ เป็นประธานกลุ่มข้าวแปรรูปบ้านทางข้าม ซึ่งเป็นองค์กรชุมชนที่ดำเนินงานด้านข้าวแปรรูปและรวบรวมผลผลิตทางการเกษตร เป็นองค์กรสวัสดิการชุมชน จัดตั้งขึ้นเพื่อความเข้มแข็งและได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบการโอท็อปกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอราชสารเมื่อปี 2563 เรามีระเบียบที่ผ่านความเห็นชอบจากสมาชิกและติดประกาศณที่ทำการกลุ่มให้ทราบโดยทั่วกัน มีการระบุวาระการดำรงตำแหน่ง คราวละ 4 ปี มีการประชุมเดือนละ 1 ครั้ง และบันทึกการประชุมและแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบแก่สมาชิก เดิมทีเรามีสมาชิก 5 คน ปัจจุบันนี้เรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น 8 คน ทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบของกลุ่ม และมีส่วนร่วมด้วยในกิจกรรมของกลุ่มทุกคน เรามีที่ทำการกลุ่มที่เลขที่ 24 บ้านทางข้าม หมู่ 12 ตำบลดงน้อย อำเภอราชสาร จังหวัดฉะเชิงเทรา มีการจัดเก็บเอกสารเป็นสัดส่วน เรามีแผนปฏิบัติงานของคณะกรรมการ และมีโครงการผ่านความเห็นชอบของสมาชิก โดยโครงการที่เราดำเนินการไปแล้ว คือโครงการแปลงนาสาธิต ณ ที่ตั้งของกลุ่ม มีกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยราชการ เช่น การขึ้นทะเบียนสินค้าโอท็อปกับสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอ ส่งเสริมเครือข่าย ความรู้ KBO เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด และอุตสาหกรรมจังหวัด การขึ้นทะเบียนรัฐวิสาหกิจชุมชน กับสำนักงานเกษตรอำเภอ มีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย และแสดงรายงานบัญชีให้สมาชิกทราบเป็นประจำทุกปี มีการจัดทำบัญชีให้เป็นปัจจุบัน
กรรมการและสมาชิกได้รับองค์ความรู้จากองค์กรต่างๆ เช่น โครงการส่งเสริมเครือข่ายองค์ความรู้ KBO และนำมาแลกเปลี่ยนความรู้กับสมาชิกในกลุ่ม ได้นำองค์ความรู้มาส่งเสริมภูมิปัญญาของชาวนา ซึ่งต้องบอกต้องเรียนทุกท่านว่า ด้วยอำเภอราชสารเป็นอำเภอแห่งข้าวสารที่มีชื่อเสียงมาแต่นาน และผมได้เล็งเห็นตรงนี้ว่าเราสามารถนำไปต่อยอดนำมาพัฒนาที่จะเป็นข้าวสารเพื่อสุขภาพ เพื่อดูแลสุขภาพสืบต่อไป และเพื่อจะเพิ่มมูลค่าจากข้าวเปลือกที่ขายราคาหนึ่งเราสามารถเปลี่ยนแปลงข้าวสารขายในอีกราคาหนึ่งและเพิ่มงานเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่มทุกๆคน เราได้นำเอาสินค้าที่เราผลิตขึ้น มาจำหน่ายในงาน สินค้าของ OTOP ทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัด เช่นงาน OTOP ตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฉะเชิงเทรา อยุธยา ชลบุรี งานหลวงพ่อพุทธโสธรประจำปี 2564 งานตลาดนัดชุมชน คนไทยยิ้มได้ งานตลาดนัดสินค้าเกษตรกรอำเภอ เป็นต้น ในสถานการณ์ช่วงโควิด ในขณะนี้เราไม่สามารถนำสินค้าไปจำหน่ายตามบูธหรือตามสถานที่ต่างๆ ที่เราจองไว้ได้ครับ ทำให้สมาชิกของเราทุกท่านประสบปัญหารายได้ลดลง และคณะกรรมการและสมาชิกจึงรวมกันคิดแผนการหาช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เพิ่มเติมผ่านทางออนไลน์ และฝากตามร้านค้าต่างๆ ในชุมชนและนอกชุมชนจำหน่าย ได้มีการจัดผลประโยชน์ ให้แก่สมาชิกทุกท่าน ปีละ 15% ทุกปี และสวัสดิการแก่สมาชิก จะได้รับสิทธิ์ซื้อผลิตภัณฑ์ลดราคา 5% จากราคาป้ายจริง
นอกจากนั้นเรายังดูแลคนในชุมชน ผู้สูงอายุ คนด้อยโอกาส และช่วยเหลืองานสังคมในโอกาสต่างๆ เช่นทำบุญกลางบ้าน ทำบุญประจำปีที่วัด รักษาสิ่งแวดล้อม โดยผลิต ข้าวอินทรีย์ปลอดสารเคมี ดีต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม